เคยสังเกตกันไหมครับว่าบนโฉนดที่ดินของเราเนี่ยตราครุฑมีหลายสีนะครับแล้วก็แต่ละสีเนี่ยมันก็มีความหมายต่างกันเยอะเลยนะครับเรื่องนี้เนี่ยสำคัญมากครับเวลาจะซื้อขายที่ดินเนี่ยจะได้ไม่โดนหลอกในภายหลังครับเริ่มจากตัวครุฑสีแดงเลยนะครับอันนี้ก็คือเบอร์1เลยนะครับเป็นเจ้าของแบบ 100% เลย ซื้อขายแบบสบายใจนะครับโอนให้ลูกหลานก็ได้ หรือเอาไปกู้แบงก์ก็ได้หมดเลยนะครับเพราะว่าเป็นกรรมสิทธิ์ที่สมบูรณ์ที่สุดครับต่อมาก็คือตัวครุฑสีเขียวนะครับอันนี้เนี่ยก็ยังไม่ใช่เจ้าของเต็มร้อยนะครับแต่ก็เป็นหนังสือรับรองว่าเราเนี่ยได้ทำประโยชน์ในที่ดินผืนนั้น มีการกำหนดเขตแดนชัดเจนนะครับจากรูปถ่ายทางอากาศ สามารถซื้อขายหรือว่าจำนองได้เหมือนกัน และที่สำคัญคือเอาไปยื่นเรื่องขอโฉนดตัวครุฑแดงในอนาคตก็ได้ครับและสุดท้ายเลยนะครับตัวครุฑดำนะครับอันนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆสีเขียวเลยครับแต่จะไม่มีรูปถ่ายทางอากาศทำให้เขตแดนเนี่ยมันจะคร่าวๆหน่อยนะครับเวลาจะซื้อจะขายเนี่ยก็ต้องตรวจสอบกับสำนักงานที่ดินให้ละเอียดมากๆซึ่งเราเนี่ยรู้เรื่องนี้ไว้ไม่เสียหายครับอุ่นใจกว่าเยอะเลยครับ